สวัสดีครับ วันนี้พามายามลอบยามใส่ที่ใส่ไว้เมื่อคืน ข้าวก็เริ่มลบเหลืองแล้วสุกประปราย ได้ยินแต่เสียงปลาเต้นอยู่ในลอบ ปลากำลังขึ้นหาแหล่งน้ำใหม่ ลอดใต้ก็มี ติดเยอะวันนี้ ปลาดุก ปลาช่อน ปลาหมอ แต่ปลายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ พอได้แกง ตามที่โบราณว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว พอได้ต้ม พอได้แกง ขอบคุณครับที่รับชม